ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
เพื่อนเก่า เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพี่ศักดิ์เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เอาละเล่าให้พวกเราฟังเล่าให้พวกน้องๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเก่าพี่
ตรงๆเลย เรื่องนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ
ได้ครับ
ก็ขอทุกท่านฟังให้สนุกนะครับ อย่าไป คิดอะไรเยอะนะครับการฟังเรื่องผีให้สนุก
ครับครับ
คือเราไม่ต้องไป หาความจริงอะไรกับมันหรอก
ครับ
เรื่องผีที่สนุกคือฟังแล้วเรา มันไปกับเรื่องมากกว่า
อืม ครับ
นะครับมันจะฟังสนุกเหมือนสมัยก่อนที่ผมฟังเรื่องผีจาก ผู้ใหญ่หรือพี่เก่าๆที่เขารุ่นใหญ่เขาเล่าให้ฟังอู้มันทั้งน่ากลัวสนุกแต่เราก็ไม่ได้นึกถึงว่า เราจะต้องไปหาสืบหาความจริงว่าเฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่มันจริงหรือไม่จริง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เอาเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วสนุกสนานกันดีกว่านะครับ
ถูกต้อง
โอเคสวัสดีคุณเต้แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก30 ปีกว่า30 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย พวกพี่จะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่เราจะชอบคืนหนึ่งไปเล่นน้ำอยู่ริมคลองสมัยก่อนบ้านพี่เนี่ย นะครับจะอยู่หน้าวัด
อืม
แล้วหลังวัดก็จะเป็นคลอง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่ประจำที่เราอะ ไปเล่นน้ำ เล่นท่าอะไรกันตรงนั้นแล้วที่ตรงนั้นก็จะมี บ้านเพื่อน
อืม
นะครับชื่อต้นอยู่คนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดจากบ้านต้นไปอ่ะ ต้องบอกนิดนึงว่ามันจะมีทางที่เราเดินลงไปเป็นทางถนนนะครับเดินลงไปตรง คลองได้แล้ว บ้านก็จะมีบ้านที่อยู่ติดริมถนนตรงนั้นเนี่ย คือซึ่งบ้านต้นเนี่ยจะอยู่หัวมุมแล้วก็จะมีบ้านอีกหลังนึงอยู่หัวมุม
อืม ครับ
นะครับนั่นเป็นที่ที่เราจะไปเที่ยวกันประจำซึ่งหลังจากที่พี่ไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ครับอยู่โรงเรียนกินนอนซึ่งนานๆครั้งเราได้กลับมาสักที
ครับ
นะครับแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ประมาณสัก 4-5 ปีได้ ถึงจะได้กลับมาที่บ้านตรงนี้ ครับพอดีว่าที่บ้านเนี่ยเปิดโรงงานอยู่2ที่
ครับ
พี่ก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้านตรงนี้ นะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะที่เรา คิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรากลับมานะเราก็ตามว่าเพื่อนๆเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเจอเพื่อนอยู่คนชื่อไอ้ชัย
อืม
บอกเฮ้ยชัยไปเดี๋ยวไปหาไอ้หน่อยไอ้ต้นกันดีกว่าเว้ย ไอ้หน่อยไอ้ต้นแล้วก็ อีกคนหนึ่งไอ้หนึ่ง
ครับ
นี่คือนามสมมุติหมดเลย นะ หลังจากที่เจอชายเขาไป เราก็เดินเข้าไปในวัดนะครับ ซึ่งพอเราไปถึงเนี่ยเราก็ซื้อ ขนมนมเนย นะครับแล้วก็ซื้อเหล้าตอนนั้นอายุ 15-16 แล้วมั้ง นะครับ ก็ ซื้ออะไรกะว่าไปนั่งกินบ้านต้นนะฮะ เพื่อที่จะแบบรื้อฟื้นความหลัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสมัยหนุ่มๆพอเราเดินเข้าไปปุ๊บ
ครับ
ถึงซอยที่จะ เลี้ยวไปทางริมคลองได้ ซึ่งตอนนั้นมันก็เย็นแล้วล่ะคุณเป้
ครับ
แล้วก็ฝนมันก็ เหมือนมันจะตก
อืม
นะแล้วก็เลยรีบเดินจ้ำไป ผ่านในซอยเข้าไป พอเราเข้าไปถึงตรงซอยปุ๊บเราก็หันไปทางบ้านเพื่อนเรา ว่า อยู่ไหมเราก็เลย เดินแวะเข้าไปก่อนคือมันจะมีซอย คือมันมีซอยแบ่งนะคุณเป้
ครับ
มันจะมีซอยที่ว่าเดินเข้าไปแล้วก็ถึงบ้านเพื่อนเลย แล้วก็เดินไปก็ ทะลุ ถึงคลองเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับมันจะเป็นคล้ายๆซอยแบ่ง เราก็เดินเข้าไปที่บ้านเพื่อนก็พยายามไปเคาะประตูเรียก แต่ก็ไม่มีคนออกมารับตะโกนเรียกไอ้ต้นไอ้ต้นอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจนเราได้ยินเสียงคนโดดน้ำกันตูมตามตูมตามตอนนั้นมันก็ประมาณสัก 5-6 โมงเย็นแล้วล่ะ
อา
นะครับก็มีคนโดดน้ำอยู่ตุ้มตุ้มสองตุ้มแล้วก็มอง เฮ้ย ใครมาเล่นน้ำตอนนี้ตอนเย็นแต่
เออๆ
พวกเราก็ชอบเล่นน้ำกันตอนนั้นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเดินแล้วล้อไปแล้วก็ไปเห็น นะ เพื่อนสองคนที่เรารู้จักอยู่ นะกำลังโดดเล่นน้ำอยู่ตรงต้นมะกอกใหญ่
อืมอืม
นะครับโดยการที่โขนเชือกมีเชือกเส้นหนึ่งจำได้เลยเชือกเส้นนั้นคือเป็นเชือกที่เราจะใช้เล่นทาสาน
ครับ
นะครับ แล้วก็ บอก เฮ้ยชัยใครว่าอ๋อไอ้หนึ่งว่า ไอ้หนึ่งกับไอ้สอง
อืม
สมมติเลยไอ้หนึ่งกับไอ้สองนี่ว่าเฮ้ยแล้วก็โบกมือเรียกเฮ้ยไอ้หนึ่งไอ้สอง มันก็หันกลับมามองเรา
ครับ
คือบอก ใครวะ นี่ไงตีชัยเว้ย
เออ
คือด้วยความที่ว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างนี้ไง
ครับ
บอกอ๋อ มาเล่นน้ำกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ ถือของพลุงพลังเนี่ยของเต็มหมด แล้วอยู่ๆอ่ะก็มีเสียงผู้หญิงเรียกครับ ตีชัย
อืม
มาทางนี้มาทางนี้ เราก็มองไปที่บ้านหลังที่ ติดคลองเหมือนกัน
ครับ
อ้าวว่านั่นพี่ไก่นี่นาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเรามองเห็นอ่ะก็ยกมือไหว้พี่ไก่แล้วก็เดินไป หาพี่ไก่ก็เอาเขาของวางพี่ไก่ก็ เป็นไงมาไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้พูดคุยกัน
ครับ
นะด้วยความว่าตามภาษาคนไม่ได้เจอกันนาน ก็เลยอ่ะพี่ไก่เดี๋ยว ฝากพี่ไก่จัดเตรียมอะไรหน่อยวันนี้มานั่งกินมาหาไอ้ต้นไอ้ต้นก็ไม่อยู่ พอบอกว่าไอ้ต้นไม่อยู่พี่ไก่แกก็แบบนิ่งๆอ่ะ ไอ้เนี่ยตอนแรกเราก็ไม่สนใจเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะ
อืม
ไปเล่นน้ำแล้วล่ะไม่สนแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหม ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลงน้ำเลย
อืม
กับไอ้ไก่กระโดดลงน้ำเล่นกับไอ้หนึ่งกับไอ้สอง ซึ่งหลังจากที่เราเล่นไปสักพักฝนมันก็ตก
ครับ
ริมคลองเราก็ไม่กลัวฝนอยู่แล้วเพราะเราเล่นน้ำใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ ด้วยความที่ว่า นึกถึง เรื่องเก่าแล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ ไปจับเชือก นะครับเพื่อที่จะโหน
อืม อา
นะแล้วอยู่ๆอ่ะไม่รู้ตีนใครไปถีบเราตุบ
ครับ อืม
ตกลงน้ำ แล้วก็มอง เฮ้ยใครว่าเล่นมาบ้า
เออ
ถีบไม่ให้ตั้งตัวอะไรเงี้ยมันอีกนิดเดียวตรงนั้นน่ะเราจำได้สมัยก่อนตรงนั้นมีตอไม้อยู่
อื้อฮือ
ตอใต้น้ำอ่ะโอ้โหที่โดนลงไปแล้วมันจะบ้าเหรอถีบไม่รู้เรื่อง
เออๆ เรียบร้อย ครับ
เป็นไอ้หนึ่งอ่ะถีบ พี่ลงมาแล้วพี่บอกไอ้หนึ่งมึงบ้าเหรอตรงเนี้ยมันมีตอ
ครับ
ดีนะกูหลบทันเนี่ย มันก็หัวเราะโหคุณหลอกเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคืองมันนะแต่ก็เพื่อนกันแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็
เออ
ว่ายน้ำข้ามกลับมาเสร็จปุ๊บเข้าฝั่ง คราวนี้ไอ้ชัยก็เดินขึ้นไป พอเดินเดินขึ้นไป ไอ้สองก็เดินตาม ปีนขึ้นไปตามไอ้ชัยบอกไอ้ชัย มึงอย่าพี่ โหนชื่ออย่างนั้นนี่เดี๋ยวกูมีวิธีเล่นแบบใหม่เว้ย
อืมๆ
นะไอ้ชัยบอกเล่นแบบไหนวะ
อา
อยู่ๆไอ้สองอ่ะมันก็ ดึงเชือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็ไปพันคอไอ้สองอ่ะ
อุ๊ย
ไอ้ไม่ใช่พันคอไอ้ชัยอ่ะแล้วว่าทีไอ้ชัยตกลงมาไอ้ชัยก็ตกใจ คือเชือกมันน่ะ
รัดคอ
ดีว่าเชือกมัน มันมัดคออ่ะ
เออ
แต่ดีว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ผูกเป็นปมอะไรใช่ไหมมันก็เลยลูดบาดคออ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ทำให้ ตัวชัยตกลงน้ำโอ้โหทีนี้โมโหอ่ะ โมโหไอ้สองมึงเนี่ยเลยมันก็หัวเราะมึงกลัวไงวะเนี่ยเดี๋ยวกูทำให้ดูมันก็เอาเชือกอ่ะมาผูกคอแล้วก็โดดลงมา
เออ อืมอื้อฮือ
คราวนี้มันเริ่มไม่สนุกแล้วมันสองคนเล่นแผงๆบอกมึงจะบ้าหรือไงแผงๆอย่างนี้วะ ใช่ไหมเราก็เลยด้วยความโมโหอ่ะก็เลย
เออ
ขึ้นจากน้ำเลยไปนั่ง ถ้ามึงเหนื่อยแล้วก็ขึ้นมามานั่งกินมันคือโมโหแล้วไง
ครับ
พี่ไก่ก็หัวเราะยิ้มหัวเราะ มันก็สองคนมันก็รู้อยู่สองคนนี่มันเล่นพิเรนอะไรอย่างเงี้ยไอ้สองคนนั้นก็ยังเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะฝนก็เริ่มตกหนักเราก็เริ่มนั่งกินเหล้า
อืม
นั่งกินมันก็นั่งคุยกับพี่ไก่พี่ไก่เป็นยังไงบ้างพี่ไก่แกเป็น แม่ไม้
ครับ
นะมีผู้ชายติดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกแกก็คุยกับเพเหระกันไป ซึ่งระหว่างที่ นั่งกินเหล้ากันอยู่สักพักหนึ่งไปแล้ว นะ
ครับ
เราก็มองไปที่ไอ้สองคนนั่นคือเพื่อนเพื่อนทั้งสองคนไอ้หนึ่งกับไอ้สอง พอเรามองไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยบอกไอ้ตีใครมึงดูนี่ที่กูเล่นอะไรให้มันดู เนี่ย
อืม
แม่งขี้ขาดมันก็พูดเสร็จปุ๊บ
เออๆๆ
ไอ้หนึ่งอ่ะก็คว้าเชือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ พันคอ
อุ๊ย
แล้วก็โดด บุ้มไป ตรงที่เนี่ยมีตออยู่อ่ะ
ครับ
เสียงมันตึ้ม
อืม
เลยตู้มเหมือนเนี้ยแล้วเราก็ตกใจไอ้บ้ามันเล่นอะไรเนี่ย
อืม
ตรงนั้นเป็นตอบอกตอบ้าอะไรเนี่ยกูไม่เป็นอะไร
ครับ
เราก็โผล่หัวขึ้นมาแต่มันยังไม่ได้ขึ้นจากน้ำให้เราเห็นทีนี้ไอ้สองก็คว้าเชือกขึ้นมานี่มึงดูกูไอ้ชัยเนี่ยกูของจริง
อื้อฮือ
เสร็จปุ๊บมาเอาเชือกกับพันคอ
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ดึงเชือกไว้แล้วก็มันกระโดดลงมา แล้วมันก็ห้อยตองแต่งอยู่ตรงต้นมะขอกน้ำอ่ะ
อา
พอมาห้อยตองแต่งเสร็จว่าเป็นไงอ่ะกูเจ๋งไหมแล้วก็ หันมาทางพวกเราแล้วก็ ปล่อยเชือก คือมันค้างอยู่นานพอสมควรนะคุณเต้
ครับ
แล้วมันก็ปล่อยเชือกตกน้ำลงมา ซึ่งเรามองแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มแปลกๆนะ
เออแผลง
มันเริ่มแปลกๆนะ
ๆครับ
เราก็มองกับไอ้ชัยว่ายังไงวะเนี่ยถ้าพอเราพอหันกลับมามองไม่ใช่คือจอมพี่ตรงพี่ไก่นั่ง จริงๆแล้วอ่ะแกต้องนั่งอยู่บนพื้นใช่ไหมแต่แกนั่งอยู่บนเก้าอี้
อืม
แล้วแกก็หันมายิ้มทางพวกเราอ่ะเนี่ยไอ้สองคนนี้มันเล่นสนุกดีเนอะ
ครับ
เฮ้ย เล่นอันตรายอย่างนี้เล่นแกบอกว่าเล่นสนุกเหรอ แต่พอเราเหลือบไปมองตรงชานบ้านนะครับคุณเป้ฝนก็ยังตกอยู่นะ
อา
เอ๊ะทำไมตรงที่พี่นั่งของ พี่ไก่มันเปียก
อืม
คือเหมือนแกไปเล่นน้ำมาเหมือนกันน่ะ
ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วไง
อา
แล้วอยู่ๆเนี่ย ไอ้หนึ่งอ่ะที่มันโดดลงไปในน้ำโดนต่อเนี่ย
อืม
มันก็ ทะลึ่งขึ้นมาโอ้โห คุณเป้ที่เราเห็นสภาพคือ
อะไรอะไร
ท้องมันทะลุเลย
อ้าว
ไส้นี่ออกมากองเลย
เฮ้ย
ไส้ออกมากองพอเราเห็นตรงนี้เสร็จโอ้โห เฮ้ยอะไร ไอ้หนึ่งเป็นอะไรมันก็หัวเราะก็จับไส้มันก็หัวเราะ
โอ้เฮ้ย
เนี่ยมันเล่นแบบกูเนี่ยสนุกโอ้โหเขานั้นแหละกูลุกสู้ลุก พี่ไหนชัยลุกขึ้นเสร็จ วิ่งแล้วอยู่ๆก็มีเสียงมา เฮ้ยชัยมาทางนี้วิ่ง
อืมอืม
เรา ไม่สนใจแล้ววิ่งตามเสียงเลยบอก ยังมีเสียง ไอ้หนึ่งไอ้สองพี่ไก่บอก ถึงรีบไปไหนนะมันเล่นกันก่อนมันสนุกนะ
โอ๊ย
แล้วเสียง มาอย่างไปอะไรเงี้ยเราก็
อืมๆ
ไม่สนใจแล้ววิ่งใส่เกียร์หมาเลยอ่ะ
ครับ
วิ่งไปทางต้นเสียงแล้วพอเราเห็น มีคนกวักเรียกเอ้าไอ้ต้นนี่ว่าไอ้ต้นบอกมามึงมาเร็วโอ้โหคันนี้วิ่งวิ่งวิ่ง โดดลงน้ำแล้วว่ายไปทาง เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นโขดหินทำให้เราวิ่งวิ่งไม่สะดวกใช่ไหมมันจะกระตุกกระขักใช่ป่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องกระโดดลงน้ำแล้วว่ายไปตรงท่าไอ้ ท่าน่ะ ทางขึ้นบ้านของไอ้ต้นอ่ะ
อืมๆ ครับ
ไอ้ต้นเขามือดึงเฮ้ยมึงรีบขึ้นมารีบขึ้นมาเร็วพอรีบขึ้นมาไอ้เสียงอ่ะ ของไอ้หนึ่งไอ้สองกับพี่ไก่ก็ยังตามเรามาแล้วตัวก็ค่อยๆมาทางเราอ่ะ
อืม
พอเราขึ้นมาได้เฮ้ยมึงเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย วิ่งเข้าบ้านปิดประตูไปห้องพระเลยนะมึง
ครับ
เอ้าแล้วมึงไม่เข้ามาเราตอนนั้นเราก็ไม่สนใจด้วยความกลัวไงคุณเต้
อืม
เข้าห้องพระปิดประตูห้องนอนอยู่ในห้องพระโอ้ ไหว้พระตลกตลกนี่มันเจออะไรอ่ะ
อา
แล้วหลังจากที่เราอยู่ในห้องพระ
ครับ
โอ้โหคุณเต้เสียงเคาะปัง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 ตีชัย
อุ๊ย
มึงจะหนีกูไปไหนมันเล่นด้วยกันก่อน
โอ้โฮตามมาอีกเนาะโอ้
เคาะทั้งหน้าต่างเคาะทั้งแบบโอ้โหแบบ คืออยู่ในห้องพักทั้งโกทั้งแบบเฮ้ยมันเจออะไรอะ
อืม
แล้วเสียงเนี้ยมันก็รบกวน ตีชัยมึงไม่รักกูแล้วเหรอมึงไม่มาเล่นกับกูแล้วเหรอ
อืม
มึงออกมานะอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นเสียงตะคอกเสียงข่มขู่แบบ สารพัดเลยแล้วก็เสียงเคาะ ทั้งคืนคุณเต้
โอ้ย ใครจะออกเออ
เรา แบบ เรานอนอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
เออ
เพราะตอนเช้ามาก็มีเสียงเขาเปิดประตูห้องพระ พอเปิดประตูห้องพระมา เราก็ มีเสียงเรียกว่าเอ้าใครมานอนในห้องพระเนี่ย
อืม
แล้วเราก็เหมือนกับงงเงียเมาขึ้นตาตื่นขึ้นมา พอมอง เราเห็นเป็นแม่พ่อกับแม่ของต้น เขาเปิดประตูห้องพระเข้ามาแล้วก็มอง
ครับ
พ่อแม่ผมไอ้ผมชัยครับ เขาก็อ้าวแล้วหนูมานอนตรงนี้ได้ไงลูกอะไรอย่างเงี้ยแกก็ถาม
เออๆ
เนี่ยเราก็เลยบอกว่าเนี่ยผมอะโดนผีหลอกมา แต่ก็เหมือนผมทำได้ผีหลอก ผีที่ไหน
เออ
เนี่ยก็ผีไอ้หนึ่งไอ้สองกับพี่ไก่ไงโอ้โหเท่านั้นแหละ แก ตบเข่าฉัดโอ้ยยังไม่ไปกันอีกเนี่ย
อื้อฮือ
เราก็บอกโอ้ย ดีนะเอาไอ้ต้นช่วย คราวนี้แม่ถามอะไรนะ
เออ
ไอ้ต้นเหรอ
ไอ้ต้นเออ
ใช่ใช่ครับไอ้ต้นน่ะช่วยพวกเราเนี่ยให้เข้ามาในบ้านพ่อกับแม่ได้เนี่ย ไม่งั้นผมก็โดนพวกนี้หักคอตายไปแล้ว
อืมๆ
พ่อแม่เขาก็เหมือนกับพ่อกับแม่เขาอึ้งๆอ่ะ
เออ
แล้วก็ออกงั้นออกมาก่อนออกมาก่อน พอออกมาเสร็จ คือตรงหน้าห้องพักตรงข้ามห้องพักเยื้องห้องพักมันจะมี ที่แขวน พระรูปภาพอะไรอย่างนี้อยู่ถูกไหม
เออๆครับ
รูปพ่อแม่ของปู่ย่าอะไรเงี้ย พอเรา เดินออกมาแล้วก็มอง คือเราเห็นรูปไอ้ต้นอะอยู่บนผนัง
อืม
ชาตะมรณะคือ
โอ้โฮ
มันตายไปแล้ว
ต้นตายเออ
โอ้โหมันแบบ คือมองไปทาง
สอง สองเด้ง
พ่อแม่ไอ้ต้นตายแล้วเหรอ
ครับ
คือด้วยความตกใจอะมันตายแล้วเหรอ มันตายแล้ว ตายมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
อา
ตายพร้อมๆกับไอ้สามคนนั่นแหละ
ครับ
โอ้โหแล้วแบบโอ้โหแบบอะไรอะ ก็คือพ่อกับแม่ก็เลยพาไป ก็จุดธูปให้เราไหว้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่า
อื้อฮือ
คือไอ้หนึ่งไอ้สองเนี่ยมัน เป็นคน ลักเล็กขโมยน้อยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่า มันก็แอบย่องเข้าไปในบ้านของพี่ไก่
อืม
แล้วไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับพี่ไก่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับ
จนพี่ไก่แกรับไม่ได้แกก็ ไปแขวนคอตายอยู่ที่ ตรงต้นมะกอกไอ้เชือกที่เราโดด
อ
ห้อยกันืมาจากตาลนั่นแหละ
ม เออๆ
นะแต่ด้วยความที่ว่า ต้นน่ะ นะมันเสียชีวิตก่อนหน้าพี่ไก่จะเสียวันสองวันเท่านั้นเอง
ครับ
ด้วยความที่ว่ามันจมน้ำตายหรือเป็นตะคริวอะไรนี่แหละ
อืม
แล้วก็แล้วหลังจากที่พี่ไก่ตายเนี่ย แล้วไม่นานเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยก็มีสภาพคือไอ้หนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่า มันโดดมาเล่นน้ำอยู่ตรงที่ ต้นมะกอกเนี่ยแล้วก็โดนตอเสียบตายอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับ
แล้วไอ้สองก็คือโดน คือเอาเชือกมาผูกคอตายอยู่ใต้ต้นมะกอก
อื้อฮือ
เส้นเดียวกับที่พี่ไก่กับผูกคอตาย
ผูกคอตายเออ
ใช่แล้วตรงนั้นก็คือบริเวณนั้นน่ะแทบจะไม่มีใครอยู่
ครับ
กลัวกันหมดเลย
ครับ
มีแต่บ้านพ่อกับบ้านพ่อตรงนี้เขาก็ไม่อยู่ เขาจะไปอยู่คือตรงหน้าเขามีตึกแถวอยู่ข้างหน้าไอ้บ้านนี้เขาเป็นบ้านแบบบ้านริมคลองไว้พักผ่อนเท่านั้นเอง
อืม อื้อฮือ
นั่นแหละนี่คือเรื่องเพื่อนเก่าที่เป็น
โอ้โฮเพื่อนเก่าคือมันไม่ใช่เพื่อนพี่ <chuckles> มันคือผี โอ้
ใช่
แต่ใครจะไปรู้อะครับบางทีคนเรานะเพื่อนเก่าอะเราไม่รู้ มันเก่าจริงๆอะบางทีเราไม่ได้ติดตามข่าวสารของเขาว่าเขาจะเป็นยังไงไม่มีใครรายงานถูกต้องไหมเราก็กลับบ้านของเราไปป่กติอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอะ
ใช
แล้วก็ภาพเดิมๆเก่าๆทุกอย่างมันมาหมดแต่ปรากฏว่า เพื่อน เพื่อนมาหลอกกันน่ะมันไม่ได้หลอกแบบ เพื่อนหลอกเพื่อนนะนี่คือแบบหลอกแบบผีเลยอะ โอ้ <chuckles> น่ากลัวจังเลยตอนที่เขาบอกว่าไปโดนตอแล้วไส้อะโอ้โฮทะลักออกมาอะไรแบบเนี้ย
คือเอาตายอ่ะ
แล้วยังตามขนาดเราขนาดเข้าไปในห้องพระแล้วนะยังตามไปเรียกอีกอะ แล้วที่สำคัญเลยต้น
ใช่
พาเราเข้ามาแต่ต้นน่ะ ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่
โอ้
ตายไปแล้ว
ดี <chuckles> ดีนะผมฟังตอนแรก นึกว่า ไม่นะรู้ว่าแม่อีกคนไม่นะเออโชคดีแม่ยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
<chuckles> โอ้ย
โห ไม่งั้นก็โอ้โห
ครับ ครับ
ไม่งั้นก็โอ้โหมันตกเข้าเพราะแถวแทรกว่ะ
โอ้ไม่มีใครสักคนที่เป็นคนเลยอะอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะดิ
เออๆคือผมนึกภาพตอนที่พี่ศักดิ์เล่าออกเพราะว่าผมบ้านผมก็ติดวัดแล้วก็ติดน้ำนะครับติดกับคลองอะไรแบบเนี้ยสมัยก่อนครับเด็กๆไม่มี
ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรให้มันเล่นนอกจากเนี่ยน้ำเนี่ยเล่นน้ำมาอันดับ
ใช่ ใช่
แรกๆเลยนะครับ แล้วก็วิธีการโดดน้ำนะครับมันจะมีพวกที่ห่ามๆนะครับโชว์สาวบ้างโชว์ท่าแปลกๆบ้างตีลังกา
อ่าใช่ใช่
ตีลังกาบ้างนะครับแล้วก็เล่นอะไรกันแบบ พิเรนทร์แบบพี่ศักดิ์แบบเนี้ย จะเป็นทางมะพร้าวโดด การโหนการเล่นกันขึ้นไปบนต้นมะกอกต้นมะกอกผมก็มีขึ้นไปต้นมะกอกสูงๆแล้วก็
ใช่
ตีลังกาลงมาอะไรแบบเนี้ยแล้วที่สำคัญเลยครับใต้ต้นมะกอกใต้ต้นแล้วแต่ต้นไม้เนี่ยมันจะมีตอไม้จริงๆครับมันมีอยู่ เออนะครับ
ก็คือแต่ก่อนสมัยก่อนมันจะเป็นที่ไว้ผูกเรือไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นตอหลักอะไร
ใช่ปลูกเราะ ใช่บางทีก็เป็นสะพานเก่านะครับมันเซาะอะไรแบบเนี้ยมั่นก็พังนะครับแต่พวกเด็กๆเขาจะรู้กันว่าตรงเนี้ยจะเป็นตอนะครับเขาก็จะหลบได้เล่นได้นะครับ
ใช ใช่
เออแต่สุดท้ายครับ
ใช่จะเลี่ยงคือโดดก็จะเลี่ยงโดดไปไกลๆไม่โดดไปตรงตอ
แต่สุดท้ายครับความประมาท
ทุกคนจะรู้
สุดท้ายความประมาทอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเออนะครับ
ใช่ครับ
เออกลายเป็นเพื่อนเก่ามาหลอกเพื่อนมาหลอกเพื่อนกันเองมาหลอกกันเอง เออนะครับเหมือนมันเหมือนเรื่องของคุณอังเมื่อคืนเลยพี่ศักดิ์เขาบอกว่า
ใช่
คือ เขาก่อนหน้านั้นน่ะเขาไว้อาลัยเพื่อนไปแล้วในทางในเพจอะนะ ในเฟซบุ๊กอะว่าเขาตายไปแล้วประมาณ5ปีแต่เนี่ยพอเขามากลับมาเจออีกทีหนึ่งอะเขาไปเจอเพื่อนเขาแต่เขาลืมไปไงพี่
ครับ
เขาลืมไปว่าเพื่อนตายไปแล้ว
อ๋อ
เพราะมันผ่านมาแล้วตั้ง 5-6ปีไงมีการทักคุยกันสุดท้ายนึกได้อ้าว
อืม มันตายไปแล้วนี่หว่า
ตายไปแล้วอย่างเงี้ยเออก็อย่างที่บ่อกครับคือเพื่อนของเราเราไม่ได้เจอกันทุกวัน
ใช
นะครับนานๆจะเจอทีแล้วเราก็ไม่ได้มีข่าวสารหรือว่าการช่องทางการติดต่อเหมือนสมัยนี้ถูกต้องไหมพี่ อา
ใช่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 
นะครับบางทีเรากลับบ้านไปก็ไม่มีใครรายงานเหมือนกันเลยพี่ศักดิ์ผมเวลาจะกลับบ้านนะตอนเมื่อก่อนนะจะกลับบ้าน ผมบอกว่าแม่ยายผมแต่ผมเรียกยายว่าแม่นะแม่ ที่บ้านเรามีใครตายไหมถ้ามีใครตายบอกกันเลยนะเพราะผมจะเชื่อว่าคนที่จะเจอผีอะ จะไม่รู้ตัว จะไม่รู้ว่าคนนี้ตายแล้วมันชอบเจอเออแต่ถ้าเรารู้ก่อนน่ะเราจะไม่เจอ <chuckles> เอ่อ
ใช่ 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 ใช ใช่แล้วซึ่งถ้าคราวหน้าก็จะเป็นมีเล่าเรื่องทำนองเนี้ยเล่าให้ฟังอีก
โอ้ได้ครับพี่ศักดิ์ชอบครับเรื่องเก่าๆนะครับสนุกอ๋อนะครับนึกถึงวัยเด็กเหมือนกันเลย
นะครับ
ได้ครับโอเคพี่ศักดิ์ประมาณนี้ใช่ไหมเรื่อง
นะครับ ครับครับกรณีครับผมคุณเป้
อาโอเคนะครับแล้วก็ก่อนวางสายพี่ศักดิ์
เออ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามายังไงก็ขอให้พี่ศักดิ์
อ่า
ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดปีแล้วก็ทุกๆปีเลยนะพี่นะ
ครับผมขอบคุณมากคุณเป้ก็ขอ อะไรที่คุณเป้อวยพรมาก็กลับไปคุณเป้เป็น10 เท่า100 เท่าแล้วก็ผู้ฟังของท่านนะครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
พี่ฝากร้านเพื่อนหน่อยสิ
ได้ร้านอะไรพี่
ร้านอาหารเป็นร้านบ้านคุณย่าอยู่ตรง
เออ
พุทธมณฑลสาย5 นะครับ
ๆทำอะไรพี่
เป็นร้านอาหารครับเป็นร้านอาหาร
อ๋อร้านอาหารร้านอาหารประเภท
ชื่อร้านคุณย่า
ร้านอาหารคือขายทั่วไปหรือเป็นยังไงพี่
อาหารป่าครับอาหารป่าบ้านคุณย่า
อืมอาหารป่า อาหารป่าบ้านคุณย่า
นะ ใช่ อร่อยมาก
พุทธมณฑลสาย 5นะ
นะครับ คือทั้งทอด ใช่ครับทั้งทอดมันอะไรเนี่ยโอ้วันนี้ไปกินมาแบบจุใจแล้วก็ราคาไม่แพงอร่อยจริงๆนะครับก็อยากจะ
search ใน Google Maps ว่า อาหารป่า
บ้านคุณย่า
บ้านคุณย่าก็จะเจอเลยปักหมุดไปได้เลย
ใช่ใช่ครับบ้านคุณย่าปักไปเลยบ้านคุณย่าเจอแน่นอน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวถ้าผมผ่านไปแถวนั้นผมจะเข้าไปลองไปชิมหน่อยบอกพี่ศักดิ์แนะนำมานะ
นะครับ กิ้งกลางมากิ้งกลางมาเดี๋ยวพี่อยู่แถวนั้น
ครับ
เดี๋ยวนัดเจอกันได้นะครับ
ได้ได้ได้โอเคครับพี่ศักดิ์ขอบคุณมาก
โอเคนะครับฝากทุกท่านนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณเต้ครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านวันนี้นอนหลับวันดีให้หนึ่งให้สองลิไก่เข้าฝันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ